เออ โอ้ย อ่ะสวัสดีอีกรอบครับสวัสดีอีกรอบครับ ครั้งแรกในรอบ 5 วันนะครับเนาะเดี๋ยวผมแชร์จากบาทกันเด้อ นึกว่ามีคนถามผมมานั่งเล่นอยู่ข้างนอกเซ่แล้วเมื่อกี้ นะครับเด้อเอาคือขัง วันนี้จีตกห้ามหัวพี่น้อง <laughs> โอ้ปีกับมีเอาปูมานี่ก่อนครับ นี่ครับเนาะ ทั้งเหรียญ ถูกเท่าไหร่นะ โอ้นะครับ นี่บูชาพี่พ่อแล้วบูชาปูองค์ดำครับ แล้วก็เหรียญชนะจน เนื้อรุ้งนะครับ มี number ทุกเหรียญนะครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าชนะจนบูชา 999 บาทนะครับเนาะก็เก็บไว้ดีๆอนาคตเหรียญละล้านนะครับเนาะ สหัสเนโตเทเมนโตทิพะจักขุงวิโสทายิ สาธุเด้อครับเด้ออ่ะเดี๋ยวไอ้ขึ้นไอดีไลน์ก่อน ใครจะบูชาอะไรนะครับ เดี๋ยวนะแอด5เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับ แอด536 GGKXT นะครับ ที่ตัวหนังสือสีแดงๆนี้ได้เลยนะครับเนาะ ใครจะบูชาอะไรนะครับ บนหัวได้เลยนะครับเนาะเอามากับพ่อมา โอ้ครับเดี๋ยวนะ แม่เราร่วมบุญน้ำอีก1,000นะครับเด้ออนุโมทนาสาธุบุญด้วยเด้อสาธุคือได้ทำบุญเนี่ย
เพิ่นมีโชค
หมานบ่หมานตัวใดครับเนี่ย
ทะเบียนรถเลยสามตัว
โอ้ ครับสามตัวตรงคุณบ่
8626
โอ้ มันเลยหมานที่ครับเนาะ บูชาปูไปน้ำไปฮอดเนี่ยจุดธูป16 ดอกก่อน บอกเจ้าที่เจ้าทางอยู่บ้านแล้วก็ขออัญเชิญปูเพิ่นเขา อันน้อมน้อมมาเอาหมาหนีหน่อย ไปลุกไป
แผลดี
แผลดีแล้วแม่นครับ เอา มัน
ต่อไปเฮาก็16ดอก
ต่อไปแค่เก้าครับ ถ้าไปเทื่อแรกนี่เฮาจุดธูปบอกเจ้าที่ขออัญเชิญปู่องค์ดำเพิ่นเข้าบ้าน ครับ ต่อไปก็ไหว้เก้าดอกทั่วไปปกติครับ เวลาจุดธูปก็ระวังน้ำนะครับให้ธูปดับก่อนเทียนดับก่อนเฮาจังออกจากปู่ประสันนี่ใหม่เฮียนเจ้าของนะครับเนาะ เนี่ยแล้วก็ถือเลข3ตัวครับพี่น้องอันนั้นดวงเพิ่นดอกเพิ่นถือ626ทะเบียนรถเจ้าของเด้อบ่แม่นว่าอาจารย์ให้ถือเด้อ เพิ่นถือเองของเพิ่นเด้อครับนะแต่เพิ่นก็ร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะครับ
มาคือเก่า
3เทื่อแล้วที่แม่ครับ เนี่ยเป็นคณะแรกๆเนาะเจอกันอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรามาเจออยู่นี่อีก ครับ
แม่นเขาว่าเขากับศรัทธาอาจารย์คือเก่ามาคือเก่า
ครับ มาคือเก่าทีครับวันนี้ก็เต็มๆ
จ้า
87พี่ออได้เท่าไหร่20 บาท กลับก่อน
703 80เอ้ยบ่แม่น708กับ807
โอ้บ่ตัดครับ
บ่ตัดนั่นล่ะ
ไอ้ทักได้บาทก็ เมื่อแล้ว วงในเนี่ยนั่นวงในซื้อ100เดียวนี่ไหม บ่บอกหมู่พร้อม
บอกนี่แหละโพสลงไปนี่แหละ
โพดอยู่เขาบอกมัน
นี่เด้ผู้
ให้วงในมา78กับ14
บอกนี่ไง
มันหมดจะหมดเวลา
คือ ผมบอกกลางไลฟ์สดเลยมื้อนั้นวันนั้นเพราะว่าวงในมา14กับ78เลยบอกหุย78ชนเลขธูป ก็เลยบอกให้ทุกคนอัดทีเนี้ยออก78นะไม่สบายก็เลยไม่ได้มากรีดนะครับทุกคนนะตากันยังพันเศร้าครับ บ่ได้มากรีดกะเสียดายไอ้ บ่ผ่านเด้อทากรีดเอาแห้งๆกว่านี้ เฮ้ยคือยังผมเห็นน่ะให้เขาค้นว่าผีบ้าโลด
โทรศัพท์จับมันใจ
ไปลูกไปไปไปมันเจ็บเด้อลูกเด้อ
ไปนู่นนี่
ไปไปลูกเด้อ
รู้ลิง
มัน
เป็นบ้าครับ
นั่นเป็นบ้าครับ ไป แล้วก็งวดนี้เนาะ นะครับก็มาฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับ1 เมษายนต้องบอกก่อนว่าเพจจริงเขาเนี่ยจะบ่ขายหวยหรือปักเว็บมานั่นบ่ทักไปหาเขากับระวังมิจฉาชีพนำนะครับตอนนี้มันหลายไอ้ผมกันซ้อยกับกันบ่เหมือนแม่มันหลายแจ้งความไม่ก็แจ้งไปกับซ้ำนั่นแล้วมันหลายครับ ขึ้นคือดอกเฮ็ดบันนี้เลขงวดนี้ ถ้ามักตอนนี้ก็มัก175ตัวเดียวเลย17 15 75ตัดเลนยาบาพอตัด ยาไปเอาแต่3ตัวครับ ตัดเลนทุกตัวคือยังวังกี้ผมบอกว่าผมชอบเลขธูปที่สุด ใช่9กับ0เราก็มี90 60เราก็มีแต่ว่าผมบอกว่าถ้าให้เลือกก็คือเลือกเลขธูปเลขธูป807 80 87 07บางคนก็อาจจะบ่ถืออาจจะซื้อแต่07บางคนก็อาจจะซื้อแต่3ตัวบางคนอาจจะซื้อแต่08 87ก็แล้วแต่ดวงเนาะ แต่ว่างวดนี้ธูปเฮาขั้นจุดนะครับเดี๋ยวผมก็จะจุดอีกเทื่อนึง จุดแล้วก็จะเผยแพร่เลยนะครับเนาะ ส่วนมือนี้ก็มีเหล้ามีน้อยพร้อมแต่มือหาไปนี่ก็คือ175นี่แหละ17 15 75แม่นครับเลขวิ่งผมบ่เป็น5ก็เป็น7ประมาณเนี่ยแต่น่าจะหนักไปทาง5ครับหรืออาจจะออก51หรือ57เลยก็ได้ใครจะคาดถึงครับ เพราะว่า มันมีที่มาแต่ละเลขเนี่ยมีที่มา3ตัวตรงนี้ถือว่าสวยสุดในงวดนี้ แล้วก็เดี๋ยวรอธูปก่อนถ้าธูปขึ้นตัวไหนค่อยไปเลือกเลขวิ่งตามธูป นะครับส่วนมือนี้ก็จะมีลาวน้อยพร้อมขั้นได้เฮ็ดอยู่อ่ะเอาลาวเอาน้อยในเด้อพี่น้อง ออมสินขั้นได้เฮ็ดแม่เดี๋ยวเขาจะขึ้นพร้อมกันเหมือนเลยครับ
เพราะว่าไทยมันหายาก
โอ้ไทยมันอันดิช่วงนี้เขาเศร้าอันผมแล้วนะแม่ใครแน่แล้ว คืองวดเมื่อกี้87บ่อันเนาะเสร็จผมแล้วบัดเนี่ยจะจื้อวะ
งวด79ก็จ่ายครึ่งเดียว
โอ้งวดที่ถือมันได้หน่อยดิ
ค่ะอันมันเป็นตัวนั้นเขากลับหัวหกกับเก้า
ครับ อ๋อก็ยังได้อยู่บ่แม่
แม่น เขาก็
เพราะว่าช่วงนี้เลขธูปมันเริ่มเข้าเนาะ
ค่ะ
สองงวดแล้วได้เลขธูปครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็มีหยังก็ซื้อธูปไปก่อนครับเพราะว่าอันใบสีแดงผมมันหลุดแล้วช่วงนี้มันบ่นิ่ง มันบ่นิ่งพลังเฮาหมดแล้ว
แนวนอนดอก
พอก่อนหน้านั้นก็8งวดติดมันก็ดังโพดเนาะช่วง8ดังๆคนถามหา8นี่8หัวก็ได้มางวดนี้ล่ะ8อยู่ไหน8อยู่ไหนมาซ้ำมานี่ ครับผมก็คุ้มเอา8บักคักเขาด่าพออยู่น่ะ ขังไว้เนาะปันแม่นเด้ ขัง8เพิ่นว่า บ่มีจักตัว แต่งวดนี้ก็พอมาจังซี่แล้วก็มั่นใจอยู่ว่าสิ่งที่ผมเฮ็ดให้ปู่เนี่ยมื้อนั้นที่ผมบอกในไลฟ์ว่ามันมีคนมาปิดตาปู่ ผมก็เลยไปเบิกเนตรและจักรจันทร์กับห้องผมบอกว่า งวดนี้มาแน่นอนเลขธูปผมก็ว่าไปจังซั่นล่ะครับผมก็เลยมั่นใจผมก็เลยบอกในไลฟ์สดว่าถ้าผมเฮ็ดสำเร็จอีหลีนี่เลขต้องเข้าคันบ่เข้าแปลว่าบ่แม่น ก็เลขก็มาเลขธูปเดียวก็จะ มาซื้อ78มันคือผมเนี่ย220ใบ มีแต่87ครับ78บ่มีเลยบ่ถือจักใบลอตเตอรี่แต่มองเงินก็ได้อยู่ครับพอได้อยู่พอได้ใส่อยู่ได้ทุนขึ้นเพราะว่าก็โดนไป 3-4 งวดอยู่นะ
แม่น
ครับก็บ่คุ้มในงวดนี้ก็บอกปู่อยู่คันที่ให้คุ้มก็ต้อง3ตัวเท่านั้น เนาะครับเนาะพอได้มีเงินใส่สงกรานต์เนาะพอได้ไปฟ้อนไปหัวน้ำเพิ่นอย่าคิดว่า175นี่หาไว้โลด175เลยตำแหน่งนี้เลย เขาก็ไปตัดเหรียญเอาครับ ยังครับ เกิดพร้อมลูกได้ครับ175 175 775ประมาณนี้ ส่วน เลขใบแดงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเราปล่อยคู่นี้ไปก่อน จริงๆคู่นี้ก็จะอยู่ในใบแดงจะอยู่ในใบแดง เลขวิ่งก็เปยๆมันจะมีนี่นะ มันมี23ก็มีกับ57เดี๋ยวผมจะเลือกระหว่างตัวไหนตัวหนึ่งผมเอาแค่ตัวเดียวพอนะครับถ้ามันจะถูกซื้อไหนก็ถือครับถ้าบ่ถือซื้อจังไหนก็บ่ถือ ถ้าบ่ถือเขาตัดออกตัวเดียวเนี่ยมันออกตัวนั่นล่ะ
แม่นติ
กูบ่เอาดอกตัวนี้กูบ่มัก เอาออกกันหน้ามันก็ออกเลยนี่ไผเล่นเหล้าอยู่บ่ครับนี่ เดี๋ยวเด้อผมเฮ็ดเหล้าเฮ็ดน้อยเห็นก่อน จดเหล้าจดน้อยเด้อพี่น้องเด้อ น้อยนี่รูด2ครับ เม็ดเดียว26 29 69แล้วก็23หน่อยนะครับรูด2นะครับ26 29 69แล้วก็23 3ตัวมี269กับ263นะครับ ลาวพัฒนามาเอาธูปมานำเด้อ ลาวพัฒนาเดี๋ยวใบทองนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อลาวมันออก83บ่83 8302ลาวนี่ก็ รูด3ครับ ลาวรูด3เม็ดเดียว3113เดี๋ยวเอาไหม เม็ดเดียวเอา3003ครับ35 50แล้วก็38ตัวเดิม30 35 50แล้วก็38 3ตัวมี305 305กับ308ครับลาว เดี๋ยวย้ำอีกรอบนะครับลาวนี่ก็คือรูด3นะครับ มี30 35 50แล้วก็38 3ตัวมี305กับ308เม็ดเดียวคือ3003ครับนอยก็คือรูด2เป็นเรื่องสมมุติเด้อไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับเด้อใช้สติวิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ นะครับเป็นเพียงแนวทางประกอบตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่ถูกกฎหมายเท่านั้นครับ อู้มะนาวเนี่ยละ คนหน่อยๆสำบายดีมื้อนี้กะจักโมงล่ะผมมานี่5 โมงครับพี่น้องบ่ต้องตกใจดอกว่าเป็นหยังคือนั่งกันอยู่ซ้ำนี่5 โมงแลงนะครับเด้อนี่เนี่ย5 โมงแลงก็เป็นคณะแรก ที่ผมรับในรอบหลังจากหวยออกผมที่ผมไม่สบายครับ แต่ว่ามันหมอวันที่เศร้าเอง ไม่ย่านตาบอดแล้วเนาะ <laughs> พอตรงๆซะ บ่เคยเป็นว่าโอ้ยมันเป็นขยี้หรือเปล่ามันกับเป็นเลือดแดงแตกผมว่า ตาแดงก็ว่าแม่งคันตาแดงมันจะเจ็บตาแม่นบ่ล่ะเส้นเลือดมันแตกผมยังย่านก็ตาแดงตาแดงก็บ่ย่านแล้วก็เป็นตาแดงเนาะอันนี้ว่าเส้นเลือดฝอยแตกแม่ตากูที่บอดมันก็ว่าแม่นอย่างที่เศร้าไปเองครับเฮาผมขยี้ เลขเขาดีใจจนให้มันก็ขยี้ให้เลยได้มื้อนั้นให้เลยดีใจ ดีใจว่า
อาจารย์เปิด
เปิดขึ้นแต่ว่าคนก็ยังด่าผมอยู่ ไอ้ควาย มึงให้ตอนไหน78มึงหลอกลวง ผมกล้าสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ว่าผมเป็นคนให้เอง แล้วผมก็บอกว่ามันจะมีอันชุดใบแดงเนาะมี90มี05 02อย่างนั้นก็มีครับมีแล้วก็เลขธูป807 80 807แต่ว่าผมบอกว่างวดนี้ผมมักเลขธูปหลายกว่าคันมีหยังก็เอาที่เลขธูปไปก่อน ผมกล้าสาบานเลยว่าผมเป็นคนบอกว่ามักเลขธูปผมโพสต์เฟซผมบอกอยู่ทุกมื้อ เนี่ยลงทุกมื้อว่าคันที่เอา90เนี่ย9กับ0ค่าเถียงกันอยู่มาเอา807ดีกว่า80 87 07ครับ ผมก็เลยให้ก็ดีใจแต่ในใจก็อยากให้มันออก08มันละลายอ่ะ หรือออก07ไปเลยแล้วก็งวดนี้เดี๋ยวเลขธูปจุดแล้วผมก็สิปล่อยเลยนะครับก็ระวังตอนนี้เพจปลอมมันเฮ็ดเลขปลอมมาตัว เฮาก็พยายามเห็นหยังล่ะอย่าเพิ่งเชื่อ แม่นแม่นอีหลีบ่ถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วก็เพจจริงกับผู้ติดตาม 800,000 ขึ้นนะตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวเบิ่งได้ที่เพจเดียว คนจะได้หรือว่าไปเบิ่งช่องต่างๆอยู่นี่ก็ได้ครับ เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันปล่อยแต่ได้เพจมือน่ะมันปล่อย917 912ผมคันได้ให้เด้อครับพี่น้องบ่แม่นเด้อ เห็นบ่ คนก็เลยมาด่าผมบักน็อต100 วันมึงจุด100ธูปเหรอยังเสียแม่นครับบ่คันได้จุดพร้อมธูปเดี๋ยวนี้มันปล่อยไปแล้ว917 912อย่างมันน่ะ จ้าผมไปให้ลังเทือมันให้ปลอมไปมันถือ งวดนะแม่งวดที่95 395แม่มันให้ถือ3ตัวบนเพจปลอม ของอาจารย์นี่ล่ะก็เลยวางสิล่ะถ้ามันถือก็ว่าของเจ้าของล่ะเนาะ มันถือก็ว่าของปลอมล่ะเนาะ โอ้มันเข่าครับผมก็ไปด่ามันบักคักออกจังออก395แม่งบัดนี้ แม่นของอาจารย์มังสีถามแม่นก็ได้ซะเนาะ เพราะได้แก้นาไปที่แท้ของเจ้าของว่าเขาอะนะ นี่แหละเอาเดี๋ยวจะพาไหว้ปู่เนาะจะได้ ไหว้ปู่ขอโชคขอลาภนำกันก่อนอ่ะพนมมือขึ้นเด้อ ตั้งจิตตั้งใจเอาตั้งนะโมพร้อมกัน3จบเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตานาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตานาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตานาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกซื้อนามสกุลมาเลขที่ละขอพรของเจ้าของขอยาวๆโลดเด้อ โอ้ยลูกมาแล้วพ่อพี่เลยอาจารย์นอตตี้เด้อขอเลข อย่างนี้สาเข้าเขาอีกเมื่อกี้ขอบคุณหลายๆสำหรับ87ถูกปูได้ถูกปูกับขั้นได้จุดเดี๋ยวแก้บนราคาจุดพร้อมกัน รับ1 เมษายนกะ แน่ๆตอนนี้เน้นก็คือ175 17 15 75แล้วปูเด้อ1 เมษายน 2567ในคนซาใส่สงกรานต์นะครับเลยผมเคยมีเงินมีทองกลับบ้านปีใหม่คือจังถูกปูเดี๋ยวถูกปูลูกจุดแล้วลูกมาขอเชิญเด้อลูกศิษย์มีโชคมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคน โอ้ย มาแล้วล่ะแต่ปีก่อนช่วงสงกรานต์นี่เขาถือ3โตครับ906ผมจำได้ผมได้3 ล้าน ถือโกงไป400,000จำได้เท่าทุกมื้อนี้ครับ ถือโกงพร้อมเด้เฮ็ดหยังเขาก็บ่ได้แล้วไปแจ้งความบ่ได้เด้ <laughs> เขาสิจับคอเจ้าของ นั่นครับแล้วก็ได้มาอยู่ครับ งวดเมื่อกี้ก็มั่นใจแล้วว่าปู่กลับมาแต่ตอนนี้ก็ เดี๋ยวก่อนจะถึงวันก็เบิกเนตรเรื่อยๆ เบิกเนตรเรื่อยๆเพราะว่าช่วงเมื่อกี้น่าจะมีคนปิดตาอีหลี ผมก็เลยพาพี่อ๋อไปเฮ็ดพิธีเพราะว่าถ้าเราทำสำเร็จเลขต้องเข้าแล้วก็จักรจันทร์ต้องลองนะต้องลองเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวจะเบิกเนตรให้เนาะเคาะหัวเคาะยังให้มีโชคมีชัยนะครับเนาะอ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจในระหว่างที่อาจารย์สวดให้รับตาขอพรไปน้ำเด้อ ปริตวนะเมตังสะเมตตาบทันตาอวิคิตจิตตาบริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเบหิลิสิขะละตะเตจันตะอิเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตลุวนะคเนเคหะวตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยะขะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมสนการโรยุหันตาธัมมสนการโรยุหันตาธัมมสนการโรยุหันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเทเปนโตทิพพะจักขุงวิโสดายิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคาขันวิตัง นะมะสุวิมาจินะมะสุวิมาจินะมะสุวิมาจิ เอาสาธุบัดนี้เดี๋ยวจะนั่งหันละเด้เบิกเนตรให้เด้อ นะมะสุวิมาจินะมะสุวิมาจินะมะสุวิมาจิสุภาพแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีเด้อแม่เด้อนะมะสุวิมาจิสุภาพแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีเด้อ นะมะสุมาจิสุภาพแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะนะมะสุมาจิสุภาพแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะมะสุมาจิสุภาพแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะมะสุมาจิสุภาพแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐี นะมะสุมาจิสุภาพแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะมะสุมาจิสุภาพแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐี นะมะสุมาจิสุภาพแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะมะสุมาจิสุภาพแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีโชคมีชัยถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุ VIP สุดแล้วครับมื้อนี้ 5:30พี่น้องนะเป็นได โฉมหน้าเศรษฐีใหม่อยู่ในนี่ล่ะ แล้วก็อันพินมาครับไปถ่ายรูปมาเลยเด้อ ให้น้องได้ให้บ่ล่ะ ไอ้กวงไอ้กวงเดี๋ยวให้ไอ้กวงเราถ่ายให้ก็ได้ครับ บูชาวัตถุมงคลในห้องกระจกด้านหลังครับ ส่วนทางไลฟ์สดนะครับใครจะบูชาอะไร @536GGKT เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันในเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวตอนนี้ ID มันจะขึ้นบนหัวเห็นไหมครับกดเข้าไปบูชาธูปบูชาเสื้อบูชาวัตถุมงคลต่างๆได้เข้าห้อง VIP ด้วยนะครับเนาะ
บูชากันยังจะมาให้อาจารย์
เอากล้องให้ไอ้แล้วบ่
เอาให้เพิ่น
ครับ
ที่นั่งล่ะ
เอ๊ะไปสั่นเลยเพิ่น
ไปพุ่นไปพุ่นไป
มันสั่นแผลใส่
ไปสินะ
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวนะ โอเคครับ
โอ้ยตู้บ่ดีบ่ได้ทายน้ำผลเด้อ ไทยน้ำกันลูกมาเนาะ
ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับแม่มีโชคมีลาภเด้อสุขภาพแข็งแรง ให้ถือหลายก็เก่าเด้อตามตัวก็ตามตัวเรื่อยๆเด้อ ถือเลขจังมาอันฟ้อนหมอลำน้ำกันเนาะ
บางหัน
ครับ
น้องสาวมาเลยที่ไปนะ
โอ้มือ โอ้ได้10 ใบบ่ครับ
น้องสาว
ลอตเตอรี่บ่โอ
ลอตเตอรี่
้
ไอ้หญิงเขาก็ได้อยู่
ได้มาแห่น้ำกันเนาะเฮาเนาะครับแม่สาธุครับ
มาก่อนมือหมอดำ
โอ้ถือเลขล่างบ่ครับ จุดได้บ่แม่
ไอ้แปะ
78เฮานี่บ่อ๋อ
มันเก่ง
ผมมันมีแต่87 220 ใบ
แล้ว
ขนาดเจ้าของสำนักเนี่ยนี่ ครับมาดูมงคลอย่างนั้นละแม่ มันยัง มาห่อนมองแล้วยังมาถือของปลอมในเฟซ
<laughs> มันไร
โอ้จำดู
มันไร กินก็ที่ตัวเดียนไร
กล้องหน้าได้บ่ได้ กล้องหน้าชัดก็บ่เรือลัง
กินก็ที่ตัวเดียนไรมันละไร
เออหน้าชัดก็ เดี๋ยว หนึ่งสอง ไอ้บ่เห็นหัวปู ครับ หนึ่งสอง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสาธุเด้อมีโชคมีลาภครับแม่ขอบคุณครับ
มีอยู่เรื่อยๆอยู่ค่ะอาจารย์แต่ว่า
สาธุครับ นะเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะจุดธูปนะครับเนาะ หลายคนเดี๋ยวอาจารย์กลับกล้องก่อนอันนี้ขอสต็อปนะครับ